ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้า นางสาวชุลีพรภูลายดอก ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าแต้ปุ่งแก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวชุลีพรภูลายดอก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุ สามสิบเจ็ด ปี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หกสิบ ตำบลพนอม อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม รหัสไปรษณีย์ สี่แปดหนึ่งสองศูนย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โรงเรียนบ้านท่าแต้ปุ่งแก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ประวัติการทำงาน วันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปฏิบัติงานตำแหน่งครู โรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปฏิบัติงานตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนบ้านดอนกลาง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปฏิบัติงานตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนบ้านพนอมวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปฏิบัติงานตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าแต้ปุ่งแก หน้าที่พิเศษ ได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษ จากกลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ งานพิเศษ โครงการอาหารกลางวัน โครงการโรงเรียนสุจริต ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ครูเวรประจำวันหยุด ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันหยุดราชการ ด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ข้าพเจ้าแสดงทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นๆ มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด โดยการเข้าร่วม ส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริมสนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีต ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน เห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ ต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพ และบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง เห็นความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ มีความรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุนให้บริการแก่ผู้เรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาค ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงต่อเวลา และสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาค เป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริม การใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มีความมุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหา และหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารงานสารสนเทศของสถานศึกษา ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ